กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการกำปั้นไทยทันทีเมื่อ เสี่ยฮุย สุรชาติ พิสิทธิ์วุฒินันท์เจ้าของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความเป็นไปได้ที่เจ้าแหลม ศรีสะเกษนครหลวงโปรมันจะเบนเข็มไปชกในมวยสากลสมัครเล่นในกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส โดยในงานแถลงข่าวศึกบ็อกซิ่งมุ่งบัลลังก์โลกที่ศรีสะเกษนครหลวงโปรมันอดีตแชมป์โลก สองสมัยขวัญใจชาวไทย จะขึ้นชกอุ่นเครื่องกับสุกเกษมลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งอดีตรองแชมป์โลกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์กำหนด หก ยกวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ซึ่งหลังการชกไฟต์ดังกล่าวทางนครหลวง โปรโมชั่น ก็มีแผนที่จะผลักดันกำปั้นชาวไทยวัย สามสิบหก ปีขึ้นชกในแบบมวยสากลสมัครเล่น ตอนนี้ผมอยากให้ศรีสะเกษที่เป็นนักชกระดับตำนานของไทยสร้างชื่อให้ประเทศอีกครั้งด้วยการคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเหมือนที่แมนนี่ปาเกียวตำนานมวยฟิลิปปินส์ต้องการคว้าเหรียญทองให้ประเทศของเขาเช่นกัน ทางปาเกียวต้องการสร้างชื่อให้กับฟิลิปปินส์ด้วยการแข่งขันมวยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ด้วยวัย สี่สิบห้า ปี ซึ่งประเทศเราก็มีศรีสะเกษเป็นฮีโร่และเจ้าแหลมของเราก็มีอายุเพียง สามสิบหก ปีเท่านั้นเขาก็สามารถชกได้เช่นกัน อยากให้เขาได้ลองดูบ้างถ้าปาเกียวทำได้เราก็ทำได้ เสี่ยฮุย กล่าว สำหรับการแข่งขันชกมวยสมัครเล่นในกีฬาโอลิมปิกได้รับการเปลี่ยนกฎจากสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นนานาชาติ ฟีบอ อนุญาตให้นักชกอาชีพเข้าร่วมและยกเลิกกฎนักมวยชายต้องสวมเฮดการ์ดระหว่างการชกซึ่งประเด็นของศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นต้องรอความชัดเจนเกี่ยวกับโอกาสอีกครั้ง